สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะเรียนกับครูยุ้ยค่ะในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือที่เราเรียกว่าโควิด สิบเก้า นะคะดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะหมั่นวัดอุณหภูมิสวมแมสบ่อยๆค่ะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เป็นหลักการที่ครูยุ้ย ย้ำนักย้ำหนาใช่ไหมคะค่ะสำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ป หนึ่ง ของเราค่ะเราเรียนมาถึงเรื่อง ความสัมพันธ์ส่วนย่อยและส่วนรวม กับการ ลบค่ะเด็กๆนะคะอ่ะมันจะเยอะมากขนาดไหนเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเด็กๆไม่ต้องกลัวนะคะวันนี้ PowerPoint ที่ครูยุ้ยนำมาให้เด็กๆฝึกคิดฝึกทบทวนนะคะเพิ่ม skill การคิดนิดนึงนะคะก็จะมีรูปแบบที่น่ารักเหมาะสำหรับเด็กๆนะคะแล้วก็ชวนให้เพิ่มอรรถรสในการรับชมด้วยนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดู ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมที่เราจะเรียนกันในวันนี้กันเลยค่ะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมกับการลบ เรามาทบทวนรูปแบบความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมกันค่ะ รูปแบบความสัมพันธ์ของจำนวนส่วนย่อยและส่วนรวมมีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆพอจำได้ไหม วันนี้ครูยุ้ยทำเป็นดอกไม้มาให้นะคะ เพื่อมีอรรถรสในการรับชม PowerPoint นำเสนอในวันนี้ค่ะ เด็กๆพอจะจำได้ไหมคะ หกเป็นส่วนรวมค่ะและมีส่วนย่อยคือหนึ่ง และห้า เด็กๆลองช่วยกันทบทวนนะว่าบทนี้อยู่ในเรื่องอะไรนะคะอ้าวไปกันต่อเลยค่ะ รูปแบบการเขียนความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมค่ะเด็กๆอ่าพอจะนึกหน้าตาออกหรือยังเอ่ย ค่ะไปดูพร้อมๆกันเลยว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการลบอย่างไรนะคะ มีไข่อีสเตอร์ค่ะเด็กๆเด็กๆบอกว่าหน้าตาไข่อีสเตอร์เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันในคลิปต่อๆไปเนาะเดี๋ยวครูยุ้ยจะมาเล่าให้ฟังว่าไข่อีสเตอร์คืออะไรนะคะแต่ให้รู้ไว้เลยว่าไข่อีสเตอร์เป็นไข่ของเด็กๆนะคะในช่วงเทศกาลของวันขอบคุณพระเจ้านะคะในศาสนาคริสต์ค่ะไข่อีสเตอร์จะเป็นไข่ที่เด็กๆช่วยกันระบายสีแล้วนำไปแลกเป็นขนมลูกอมกับผู้ใหญ่ในชุมชนเดียวกันนะคะวันนี้นำมาให้เด็กๆดูสองสีก็คือสีชมพูและสีแดงค่ะเด็กๆนับสิคะว่าไข่อีสเตอร์ของเรามีจำนวนกี่ฟองคะ ใช่แล้วค่ะไข่อีสเตอร์สีชมพูและสีแดงทั้งหมดเก้าฟองค่ะ แบ่งเป็นไข่อีสเตอร์สีชมพูสี่ฟองเป็นไข่อีสเตอร์สีแดงห้าฟองค่ะ และเราเขียนความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมได้ดังนี้นะคะเก้าคือส่วนรวม สี่คือส่วนย่อยและห้าคือส่วนย่อยค่ะ โดยเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าเก้าลบสี่เท่ากับห้าค่ะ หรือ ถ้าเราบอกว่าไข่อีสเตอร์สีชมพูและสีแดงทั้งหมดเก้าฟองเป็นไข่อีสเตอร์สีแดงห้าฟองเป็นไข่อีสเตอร์สีชมพูสี่ฟองเราก็จะเขียนความสัมพันธ์ของจำนวนได้ดังนี้ค่ะ เก้าส่วนรวมค่ะ ห้าคือส่วนย่อยและสี่คือส่วนย่อยค่ะและจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะเก้าลบห้าเท่ากับสี่ค่ะเด็กๆเห็นความสัมพันธ์ของมันหรือยังคะ ต่อไปยังไม่พ้นเรื่องไข่ค่ะวันนี้อยากให้เด็กๆได้โปรตีนจากไข่นะคะ ถ้าเด็กๆตัวเล็กแบบนี้สำหรับนักเรียนในวัยของป หนึ่ง รับประทานไข่วันละหนึ่งฟองจะช่วยเสริมสร้างโปรตีนให้ร่างกายได้อย่างดีค่ะ วันนี้มีไข่เป็ดกี่ฟองคะเด็กๆช่วยครูยุ้ยดูหน่อยและมีไข่ไก่กี่ฟองเอ่ย มีไข่เป็ดและไข่ไก่ค่ะทั้งหมดห้าฟองเป็นไข่เป็ดสองฟองเป็นไข่ไก่สามฟองค่ะ เราจะเขียนความสัมพันธ์ของจำนวนได้ดังนี้ค่ะ และเขียนประโยคสัญลักษณ์คือห้าลบสองเท่ากับสาม ในทางกลับกันค่ะถ้าเราบอกว่ามีไข่เป็ดและไข่ไก่ทั้งหมดห้าฟองเป็นไข่ไก่สามฟองเป็นไข่เป็ดสองฟองเราก็จะเขียนความสัมพันธ์ของจำนวนได้ดังนี้ค่ะ และจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ห้าลบสามเท่ากับสองค่ะ กรอบความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมยังมีหน้าตาที่แตกต่างกันก็คือวันนี้ครูยุ้ยนำมาให้ชมนะคะเมื่อสักครู่เราเห็นวงกลมสามวงใช่ไหมคะตอนนี้กลายเป็นนี่ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมค่ะเป็นสี่เหลี่ยมสามช่องค่ะด้านบนจะคือส่วนรวมนะคะหมายเลขเก้าค่ะด้านล่างสีเหลืองทั้งสองช่องจะคือส่วนย่อยค่ะ เด็กๆมาดูพร้อมกันเลย อ่าตอนนี้มีกระต่ายค่ะครูยุ้ยขอนำเสนอเป็นกระต่ายตัวผู้สีแดงใส่เสื้อสีแดงนะคะกระต่ายตัวเมียใส่ ชุดสีสีม่วงและโบสีม่วงค่ะ มีกระต่ายตัวผู้และกระต่ายตัวเมียทั้งหมดเจ็ดตัวค่ะเป็นกระต่ายตัวผู้สามตัวกระต่ายตัวเมียสี่ตัวค่ะ เราจะเขียนความสัมพันธ์ของจำนวนส่วนย่อยส่วนรวมได้ดังนี้นะคะ และเขียนประโยคสัญลักษณ์คือ เจ็ดลบสามเท่ากับสี่ค่ะ หรือเจ็ดลบสี่เท่ากับสามค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปทานแอปเปิลกันนะคะเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงค่ะ มีแอปเปิลสีแดงและแอปเปิลสีเขียวทั้งหมดแปดผลค่ะเป็นผลเป็นแอปเปิลสีแดงห้าผล แอปเปิลสีเขียวสามผลเราจะเขียนความสัมพันธ์ของจำนวนได้ดังนี้ค่ะ และเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้แปดลบห้าเท่ากับสามหรือ แปดลบสามเท่ากับห้าค่ะเด็กๆ ต่อมาเป็นลูกโป่งเอ๊ะทำไมลูกโป่งหลากสีแล้วจะเขียนความสัมพันธ์ได้อย่างไร ตอนนี้มาเป็นอีกขั้นหนึ่งของการเขียนความสัมพันธ์ของจำนวนส่วนย่อยและส่วนรวมค่ะเด็กๆการเขียนความสัมพันธ์ส่วนย่อยและส่วนรวม สามารถเขียนได้หลากหลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับจำนวนของจำนวนนั้นมาดูกันค่ะ เด็กๆคะพ่อค้านำลูกโป่งมาขายห้าลูกค่ะ แต่ครูยุ้ยไม่ได้ให้แยกนะคะว่าลูกโป่งจะต้องมีสีอะไรบ้างนะคะโดยผลรวมทั้งหมดของลูกโป่งก็คือเท่าไหร่คะเด็กๆคือห้าใช่ไหมคะ เราจะเขียนความสัมพันธ์ของลูกโป่งได้ดังนี้ค่ะ ห้า สามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ในส่วนย่อยคือศูนย์และห้าค่ะก็จะรวมกันแล้วจะได้ห้าพอดี และยังสามารถเขียนความสัมพันธ์ของจำนวนของลูกโป่งได้อีกคือห้า ส่วนย่อยคือหนึ่งและสี่ค่ะ แล้วก็ยังสามารถเขียนความสัมพันธ์ของจำนวนได้อีกนะคะ ห้าส่วนย่อยคือสองและสามค่ะเด็กๆเห็นไหมคะว่าสามารถเขียนความสัมพันธ์ของส่วนย่อยและส่วนรวมได้ เด็กๆดูนะคะ เราจะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะห้าลบศูนย์เท่ากับห้าค่ะเด็กๆ และห้าลบหนึ่งเท่ากับสี่ค่ะ ห้าลบสองเท่ากับสามค่ะนี่คือความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมค่ะเด็กๆอ่าตอนนี้มาเป็นกระถางดอกไม้ดอกทิวลิปค่ะมีสีสันสวยงามมากเลยเด็กๆช่วยครูยุ้ยนับค่ะว่ามีจำนวนกี่ดอกคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกดอกใช่ไหมคะ เราจะเขียนความสัมพันธ์ของจำนวนของดอกไม้ในกระถางนี้แบบส่วนรวมก็คือเลขหกใช่ไหมคะในส่วนของการเขียนส่วนย่อยค่ะเด็กๆสามารถเขียนได้หลายรูปแบบอ่าดังตัวอย่างที่ครูนำมาให้นะคะไปดูกันเลยค่ะ มาดูแบบแรกกันเลยนะคะ หกลบศูนย์เท่ากับหกค่ะ ต่อไปค่ะหกลบหนึ่งเท่ากับห้าค่ะ หกลบสองเท่ากับสี่ค่ะ และหกลบสามเท่ากับสามค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้โอ้โหครูยุ้ยเอาอะไรมาให้ดูเยอะแยะเลย สิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้ค่ะ จำนวนที่เขียนในรูปความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมเมื่อรู้จำนวนที่เป็นส่วนรวมและจำนวนที่เป็นส่วนย่อยหนึ่งจำนวนเราสามารถหาจำนวนที่เป็นส่วนย่อยอีกหนึ่งจำนวนได้ด้วยการลบค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมกับการลบเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆตัวอย่างที่ครูยุ้ยนำมาให้กับเด็กๆได้ลองฝึกคิดฝึกทบทวนไม่ยากเกินความสามารถใช่ไหมคะ ค่ะก่อนที่เราจะจากกันไปแล้วจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด็กๆอย่าลืมนะคะให้ยึดหลัก D M H T T อ่าเพื่อรับมือกับโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะคะ D คือ distancing ให้อยู่ห่างกันไว้ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะเด็กๆ M คือ mask wearing คือสวมแมส เวลาที่เราต้องไปพบปะกับผู้คนข้างนอกนะคะ H คือ hand washing หมั่นล้างมือบ่อยๆค่ะเด็กๆล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่หรือน้ำสะอาดนะคะเราไม่ใช้สบู่ก้อนแล้วนะคะเด็กๆ T ตัวแรกนะคะ testing คือการตรวจวัดอุณหภูมิและตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เฉพาะกรณีหมายถึงสำหรับกลุ่มที่ไปในพื้นที่เสี่ยงทำงานในพื้นที่เสี่ยงนะคะ ตัวนี้ต้องใช้ T ตัวแรกค่ะ testing T ตัวที่สองค่ะ ไทยชนะค่ะ ในการใช้แอปไทยชนะนะคะ เด็กๆ อย่าลืมค่ะ D M H T T ให้ยึดหลักนี้นะคะ แล้วโควิด สิบเก้า ก็จะหายไปนะคะ ด้วยความรักแล้วก็ปรารถนาดีจากครูยุ้ยค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่กับเรียนกับครูยุ้ยค่ะ ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ